การบวชเข้ามาในพระศาสนา ก็เทียบ กับว่าการเกิดใหม่ จาก ชาติความเป็นมนุษย์ กลายมาเป็น พระ ชาติดังเดิมคือเป็นมนุษย์เราทุกคนเป็นมนุษย์ ทั้งหญิงทั้งชายเรียกว่ามนุษย์ด้วยกันทั้งนั้น นั่นเป็นชาติที่ เป็นมาจากกำเนิด ที่เรียกว่าเกิดขึ้นมาเป็นคน เบื้องต้นก็เป็นคนอยู่ตามบ้านตามเรือน ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ เติบโตขึ้นมาจากบ้านจากเรือนด้วยกันทั้งนั้น การอบรมสั่งสอนก็เนื่องมาจากพ่อแม่ ผู้เป็นแดนเกิด เป็นผู้ให้โอวาทสั่งสอนก่อนใครทั้งหมด แต่อุบาย ในการสั่งสอนย่อมเป็นไปตามคติของโลกเพราะเนื่องจาก ผู้ปกครอง ก็เป็น โลกอยู่ธรรมดา การแนะนำสั่งสอนจึงเป็นไปทางจิตบ้านการเรือน การก่อสร้าง ตั้งเนื้อตั้งตัวในทางฆราวาส หาความรู้วิชาก็เป็นไปในทาง อาชีพเพื่อการ อยู่เย็นเป็นสุข และความมั่นคงของครอบครัวตลอดถึงชีวิต ที่จะเป็นไปก็ให้เป็นไปด้วยความผาสุกราบรื่น นั่นเป็นการอบรมในทางหนึ่ง ที่เรียกว่าทางโลก พอเกิดความเชื่อเลื่อมใสในพระศาสนาสละตนออกมาจากเพศนั้นก็มากลายเป็นเพศ ของพระขึ้นมา ของเณรขึ้นมา บัดนี้การ เปลี่ยนแปลงในความรู้สึกและเพศก็ย่อมเป็นไปพร้อมๆกัน การเปลี่ยนแปลงในทางเพศก็คือเปลี่ยนแปลงจากความเป็น ฆราวาสเย้าเรือนมากลายเป็น เพศของพระของเณร ความรู้สึกที่จะให้กลมกลืนกันกับเพศของตนก็คือ ระเบียบแห่งพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ ความรู้สึกนึกคิดความประพฤติ ทางกายทางวาจาและทางใจ ย่อมมีเข็มทิศคือหลักธรรมวินัยเป็นทางเดินเสมอ ถ้าให้เคลื่อนคลาดจากหลักของพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้แล้วโดยถูกต้องก็ไม่จัดว่าเป็นพระเป็นเณรที่สมบูรณ์แบบ การทำตนให้เคลื่อนคลาดจากหลักพระธรรมวินัยนี้ เป็นความเสื่อมเสียยิ่งกว่าฆราวาสที่มีความประพฤติผิด เพราะเพศต่างกัน ความรู้สึกที่จะ ให้เป็นไปตามเพศของตนก็ต่างกัน แต่ไปเอียงลงไปทางต่ำเสียเช่นนี้ จึงกลายเป็นคนที่ ลามกยิ่งกว่าฆราวาส ขอให้ทุกๆท่านที่เป็นนักบวชด้วยกัน โปรดทำความสำนึก ภายในเพศของตนอยู่เสมอ ต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับหลักธรรมวินัย ไปตลอดสาย ไม่ว่าการยืนการเดินการนั่งการนอนเว้นเสียแต่หลับซึ่งเป็นสิ่งที่สุดสิ่งที่สุดวิสัยไม่สามารถที่จะปกครองตนได้ในเวลาเช่นนั้น การมาบวชเป็นพระเป็นเณรแล้วจะทำให้ ตามความชอบใจเหมือนอย่างฆราวาสย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะผิดกับเพศของพระ หน้าที่ของตน จำต้องคำนึงถึงหลักพระธรรมวินัยที่ เป็นเครื่องประจำเพศของตนเสมอ นี่แลชื่อว่า เป็นสมณะ ที่ถูกตามแบบฉบับ หรือว่าสมบูรณ์แบบของสมณะ ที่บวชมา การปกครองนี้ ไม่มีสิ่งใดที่จะปกครองยาก เหมือนกันกับการปกครองตน สำหรับพระ เป็นเรื่องที่ยาก แม้แต่ทางฆราวาสก็ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกันแต่มีต่างกันอยู่บ้างเพราะเพศ เป็นเครื่อง พาให้ แตกต่างกัน จะถึงยังไงก็ตาม เรื่องการปกครองตนนี้ย่อมถือว่าเป็นของยาก ตามความเป็นฆราวาสและความเป็นพระซึ่งมีหน้าที่ต่างกัน แต่จำต้อง ถือการปกครองตนเป็นหลักสำคัญ โลกจะมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความมั่นคง แต่ละครอบครัวแต่ละบุคคลมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สมบัติ ที่อยู่ที่อาศัยปัจจัยเครื่องใช้ต่างๆ ก็ต้องอาศัย การคิดการอ่านการวิ่งเต้นขวนขวาย นอกจากนั้นตนผู้เป็นเจ้าของสมบัติจะต้อง ปกครองตนเองโดยถูกต้อง สมบัติที่มีอยู่และที่จะมีมาจึงจะมีอยู่ด้วย ความร่มเย็นและมีมาด้วยความชอบธรรมการจับจ่ายใช้สอยไปก็เป็นประโยชน์แก่ตนเนื่องจากตนได้รับการอบรม ถูกต้องแล้วการจับจ่ายใช้สอยและการนำหาทรัพย์มาย่อม เป็นมาด้วยความราบรื่นและเป็นประโยชน์แก่ตนผู้เป็นเจ้าของเสมอไป นี่คือการปกครองตนเอง ให้ถูกต้องตามหลักของฆราวาส เหย้าเรือน ผู้ที่ปกครองตนไม่ได้ แม้จะมีทรัพย์สมบัติมากเท่าไรก็ อันตรธานไปเหมือนกันกับว่ามีปีกมีหาง บินไปเรื่อยๆแต่ไม่ปรากฏว่าบินกลับมา เนื่องจาก ผู้เป็นเจ้าของไม่มีความฉลาด ประพฤติ ตนไปตามความชอบใจ ไม่ได้คำนึงถึงว่า ถูกผิด ในการจับจ่ายหรือหามา สิ่งใดที่ได้มาก็ได้มาด้วยความเดือดร้อนจ่ายไปก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการปกครองตน เพื่อสมบัติทั้งหลายและเพื่อความมั่นคง แก่ตนในอนาคตจึงเป็นเรื่องจำเป็นทั้งทางฆราวาส และทางนักบวช แต่เพราะอย่างยิ่งทางนักบวช ไม่ค่อยมีการยุ่งเหยิงวุ่นวายกับกิจฆราวาสมีหน้าที่ที่จะปกครองโดย ตนโดยเฉพาะตามหลักของพระธรรมวินัยเท่านั้น จึงควรที่จะมีแก่จิตแก่ใจ และหนักแน่น ในหน้าที่การงานของตน อย่าได้ลดละ เราบวชเข้ามานี้เพื่อจะ มาดัดแปลงตนเอง สังหารแก้ไขสิ่งที่ เป็นข้าศึกแก่ตนเองที่พระพุทธเจ้าท่านให้นามว่ากิเลส ก็คือความเศร้าหมองเบื้องต้นก็เข้าเศร้าหมองที่ใจ ระบายออกมาก็มาทำวาจาให้เศร้าหมองหยาบยิ่งไปกว่านั้นก็ทำความประพฤติของเราที่ออกในทางกาย ให้เป็นสิ่งที่เศร้าหมองไปด้วย แสดงอาการออกใดออกมาชื่อว่ากิเลสแล้วจะทำความผ่องใสให้แก่บุคคลเป็นที่ยินดีสำหรับผู้ละเป็นเจ้าของและผู้อื่นที่ได้เห็นได้ยินนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านจึงตำหนิตลอดมาไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ย่อมตำหนิความเศร้าหมองที่ให้นามว่ากิเลสนี้ว่าเป็นภัยแก่บุคคลหรือแก่สัตว์เสมอไป ไม่มีข้อยกเว้น ศาสนธรรมแม้จะสืบทอดกันมาจากพระพุทธเจ้าองค์ต่างๆก็ตามแต่ก็ลงใน หลัก ที่ถูกต้อง ด้วยกันคือทรงตำหนิในสิ่งที่ควรตำหนิ และทรงชมเชยในสิ่งที่ควรชมเชย เหมือนกันหมด นี่เราบวชเข้ามาเพื่อจะกำจัดดัดแปลงตนเองหรือฆ่ากิเลสตามที่ท่านตรัสไว้เป็นภาษิตว่าโกทังคัส ติโกทังคัตวาสุขังเสติดังนี้เป็นต้น ฆ่าความโกรธได้แล้วอยู่เป็นสุข ความโกรธก็เป็นกิเลสอันหนึ่ง อย่างย่อยก็เป็นกิเลส อย่างใหญ่หลวงก็เป็นกิเลส ไม่ว่าประเภทใด เนี่ย มีอยู่ก็ต้องทำใจให้เศร้าหมอง เมื่อพอใจ ส่งเสริมคิดขึ้นมาจะโดยความรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวก็ตาม ผลก็ต้องตามออกมา รังควานตนเองให้รับความไม่สะดวกเช่นเดียวกัน นี่พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ละ สอนให้แก้ไข ทางที่ออกของกิเลส ก็มีตาหูจมูก ลิ้นกาย ทางที่เกิดของกิเลสก็คือใจ สถานที่ ข้องแวะของกิเลสก็คือรูป เสียง กลิ่น รส เครื่องสัมผัส นี่เป็นสถานที่ข้องแวะ ของกิเลสที่ออกมาจากใจ โดยอาศัยทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นทางเดินออกไป เราผู้เป็นนักบวชมีหน้าที่ที่จะต้อง สังเกตสอดรู้และแก้ไขดัดแปลง หรือสังหารสิ่งที่เห็นว่าเป็นข้าศึกเป็นชั้นๆไปด้วยอำนาจแห่งความเพียร จึงเป็นผู้ไม่ควรลืมตนอย่างยิ่ง หนึ่งไม่ลืมสถานที่ที่เกิดของกิเลสสองไม่ลืมทางเดินของกิเลสคืออายตนะภายใน สาม ที่ข้องแวะของกิเลส ทุกประเภท จะไปเกี่ยวข้องหรือพัวพัน สั่งสมทุกข์ขึ้นมาให้มี จำนวนมาก ได้แก่ อายตนะภายนอกดังที่กล่าวผ่านมาแล้ว ผู้มีความสงวน รักตนเพื่อให้พ้นจากสิ่งที่เศร้าหมอง ย่อมจะต้องระมัดระวัง จุดทั้งสามหรือสถานที่ทั้งสามนี้ ด้วย ความเพียรมีสติปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณากลั่นกรองหรือสอดรู้เสมอ ไม่ได้มองเห็นสิ่งใดด้วยความเล่นเล่อเผลอสติได้ยินได้สัมผัสเป็นต้น ในสิ่ง ที่มาเกี่ยวข้องกับใจโดยความไม่มีสติ ต้องระมัดระวังเสมอ นี่ชื่อว่าผู้มีความเพียรระวังสังรวมตน ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใดตามธรรมดาของใจที่มีกิเลสอยู่แล้วย่อมจะสั่งสมกิเลสในสถานที่เกี่ยวข้องหรือในสิ่งที่เกี่ยวข้องนั้นๆจะเป็นดีเป็นชั่วตามความชอบใจของตนเห็นว่าดีว่าชั่วนั้นก็ตาม จะต้องเป็นกิเลสขึ้นมา ถ้าไม่มีสติปัญญาเป็นเครื่องกลั่นกรองด้วยแล้วจะเป็นแต่กิเลสล้วนๆตาหูจมูกลิ้นกาย จะ ทอดสะพานไว้ตลอดเวลาสำหรับเป็นทางเดินของจิตเที่ยวแสวงหาอาหารที่เป็นยาพิษมาเผารนตนเองได้มาโดยได้มาจากทางรูปบ้าง ทางเสียงบ้างทางกลิ่นทางรสทางเครื่องสัมผัสถูกต้อง บ้างได้มาจากอดีตที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ด้วยบ้างได้มาจากอนาคตที่ยังไม่ปรากฏ สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาภายในปัจจุบัน ก็จริงแต่ก็คาบไว้ จากสิ่งเหล่านี้ โดยมโนภาพของตนบ้าง นี่เป็นคติธรรมดาของใจที่มีกิเลส จะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอ เราผู้ เป็นนักสังเกต และพยายามแก้ไขตนเองแล้ว จึงควร สำเนียกสอดรู้ ความเคลื่อนไหวของใจ ที่จะเดินไปตามสะพานคือตาหูจมูกลิ้นกายอันเป็นทางเดิน มาตลอดเวลา ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใดบ้างสิ่งที่เกี่ยวข้องนั้น เป็นสิ่งที่จะให้คุณหรือให้โทษแก่ตนเอง ต้องคอยสังเกตเสมอ สิ่งใดที่เห็นว่าจะเป็นโทษพยายามกีดกัน จิตใจของเรา ไม่ให้ไปเกี่ยวข้องนอกจากนั้นยังพิจารณาแยกดูเหตุดูผลดีชั่วที่จะเกิดขึ้นจากความเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆ โดยทางสติและปัญญา แล้วนำจิตถอยเข้ามาด้วยความมีเหตุมีผล ที่ได้พิจารณารอบคอบแล้ว เข้ามา สู่จุดเดิมของตน คือความรู้ แล้วคอยระมัดระวังรักษา อยู่อย่างนี้ไม่ว่าจะออกไปเกี่ยวข้องกับ วัตถุหรืออารมณ์อันใด ซึ่งเป็นสถานที่ข้องแวะของใจมาเป็นเวลานาน ให้ทำความไกล่กรองเสมอ เรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายนี้เป็นเรื่องที่จะ ต้องได้เห็นได้ยินได้สัมผัส เสมอเพราะใจเป็นผู้ พาให้รู้เสมอ และสิ่ง หรือสถานที่ข้องแวะเหล่านั้นก็ต้องมาเกี่ยวข้องกับใจเพราะใจเป็นผู้มีความสนใจอยู่ตลอดเวลาที่จะอยากรู้อยากเห็นอยากรับสิ่งสัมผัสโดยไม่คำนึงถึงความดีชั่ว สุขทุกข์แต่อย่างไร นี่เป็นคติของใจ สามัญชนเราเป็นอย่างนี้ แต่คติ แห่งใจของบุคคลผู้เป็นนักปฏิบัติ จะไม่ให้เป็นอย่างนั้น แต่จะให้มีเหตุมีผลมีเครื่องทดสอบ ดูดีชั่วสุขทุกข์ จากสิ่ง ที่มาสัมผัสกับใจ และจากใจที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น เสมอไป นี่ผู้ปฏิบัติ ต้องเดินไปตามทางสายนี้ และจะเห็นเหตุเห็นผลจากความเคลื่อนไหวของใจที่ไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ ได้ทุกระยะระยะ เมื่อใจได้รับ การ ฝึกฝนอบรม ทดสอบหรือแสดงเหตุผลให้ทราบจากทางปัญญาเสมอแล้วจะไม่ดื้อดึงหรืออาจเอื้อม ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เคยเป็นข้าศึกมาแล้ว โดยเห็นว่าเป็นคุณดังที่เคยเป็นมาแต่จะกลับเห็นว่าเป็นโทษแล้วมีความขยะแขยงต่อสิ่งเหล่านั้น นั่นแหละ ใจจะได้รับความสงบเย็นใจ แล้วจะ กำหนดในทางสมาธิ ให้เข้าอยู่ โดยลำพังตนเองก็จะเป็นไปได้ตามใจหวัง ตามธรรมดาของจิตถ้ายังมีข้องแวะหรือ เกี่ยวข้องกับอารมณ์ใดอยู่ จะเข้าสู่ความสงบ ไม่ได้ ต้อง เรียกว่า เป็นผู้ยังก่อกังวลหรือก่อเรื่องแต่ตัวอยู่ไม่ได้ปล่อยวางกับเรื่องนั้นแล้วเข้ามาอยู่โดยลำพังตนเองไม่ได้ จิต จะหาความสงบไม่ได้ อุบายวิธีที่จะให้จิตสงบนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องใช้ทั้งทางด้านปัญญาทดสอบไตร่ตรองดังที่กล่าวมานี้จากสิ่งที่จิตไปเกี่ยวข้องสัมผัส และแสดงเหตุผลให้จิต ได้ทราบชัด ตามหลักความจริงในสิ่งที่มาเกี่ยวข้อง ทั้งดีชั่วสุขทุกข์ จนจิตได้ยอมจำนนตนเอง ย้อนเข้ามาด้วยความไม่มีอะไร กับสิ่ง ที่เคยเกี่ยวข้องนั้น เข้ามาสู่ความสงบได้ นี่ เรียกว่าจิตเป็นสมาธิได้ด้วยอุบาย วิธีนี้อย่างหนึ่ง วิธีอย่างหนึ่ง ใช้กำหนดโดยมีธรรมะบทใดบทหนึ่งเข้าเป็นเครื่อง อาศัยของจิต ให้จิตได้ยึดอยู่กับ ธรรมนั้น โดยไม่มีความเสียดายกับอารมณ์ อันใดนอกจากอารมณ์แห่งธรรมที่กำลัง พิจารณาอยู่เท่านี้ โดยความมีสติ นี่ก็เป็นทางที่จะให้จิตเข้าสู่ความสงบได้อีกทางหนึ่ง ความสงบทั้งสองทางนี้ ผลที่ปรากฏขึ้นเป็นความเย็นใจ จะเรียกว่าเป็นเอกคตารมณ์คือมีอารมณ์ เป็นหนึ่งได้แก่ความรู้อันเดียวเท่านั้นไม่มีสองกับสิ่งใดดังนี้เหมือนกัน ทั้งสองประเภท แต่อุบายวิแต่ สิ่งที่จะให้เกิดความแยบคายแปลกประหลาดจากกันก็คือ อุบายวิธีที่ทำจิตของเราให้มีความสงบลงได้ด้วยปัญญานี้ รู้สึกว่าเกิดความกล้าหาญต่อสิ่งที่มาเกี่ยวข้องแม้จิตจะถอนขึ้นมาแล้วก็ตาม เป็นเหตุให้เกิดความ กล้าหาญ ต่อสิ่งทั้งหลาย ไม่เพียงแต่ได้รับความสงบเย็นใจเท่านั้นแล้วถอนขึ้นมาแล้วก็หมดความสงบไป นี่เป็นอุบายวิธีหนึ่ง ที่ผู้นักปฏิบัติจะควรนำมาใช้ในบางการที่ควรใช้ ทั้งสองวิธีนี้ จะเป็นวิธีใดก็ตาม ตามแต่กาล เวลาที่สมควรจะนำอุบายใดมาใช้ ด้วยความสนใจจริงๆแล้วจะเป็นผลขึ้นมาดังที่กล่าวนี้ เหมือนกัน คือ ทำความสุข ดำรงตนอยู่ได้ โดยลำพังตนเอง ซึ่งไม่มีอารมณ์อะไรเกี่ยวข้องเลยในเวลานั้น จิตที่ดำรงตนอยู่ได้โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรนั่นแหละ ท่านว่า จิตเป็นอิสระเสรี จะเป็นชั่วขณะก็ตาม เรียกว่าอิสระเสรีได้ จะเป็นเพียงขั้นนี้ก็ตามก็เรียกว่าอิสระเสรีของจิตในขั้นนี้ ยิ่งมีความละเอียดมากขึ้นไปกว่านี้ และ สงบได้มาก ขึ้นไปกว่านี้ ก็เป็นอิสระเป็นชั้นๆขึ้นไป เนี่ย ธรรมที่กล่าวเหล่านี้เป็นธรรมจำเป็นสำหรับนักบวชเราอย่างยิ่ง ผู้บวชมาในพระศาสนา เฉพาะอย่างยิ่งคือเป็นนักปฏิบัติด้วยแล้ว จึงควรจะตระหนักใจ ในจุดที่กล่าวนี้อย่างยิ่ง จุดนี้แหละเป็นจุดที่จะเห็นทั้งโทษทั้งภัย เห็นทั้งคุณ เห็นทั้งความสุข ความเจริญภายในตนเอง เห็นทั้งโทษภายนอกด้วย ภายในด้วย เห็นทั้งความสุขส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดภายในตนด้วย เพราะนี่เป็นจุดของโลก คำว่าโลก เราอยากเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายเป็นโลก โดยว่าธรรมชาติที่รู้นี้ไม่ใช่โลก แท้จริงก็คือธรรมชาติที่รู้คือใจนี่แหละ เป็นหลักของโลกของธรรมทั้งหลาย และเป็นผู้ที่หลงโลก ติดโลก คือสิ่งที่มีอยู่ทั่วๆไป การพิจารณารู้ธรรมชาตินี้ ด้วยอุบายที่ชอบตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจึงจัดว่ารู้ทั้งโลกด้วย รู้ทั้งธรรมด้วย มีความรู้ความละเอียดเข้าไปเท่าไหร่ก็แสดงว่าเป็นผู้ที่ รู้เรื่องของโลกของธรรมกว้างขวางและละเอียดไปเท่านั้น รู้ธรรมชาตินี้จนสุดขีดสุดแดนของความรู้ แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้เรียนโลกจบ เรียนธรรมก็จบในเวลาเดียวกัน เรียนโลกจบก็คือความเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งภายนอกภายใน ที่เป็นไปอยู่ ตลอดเวลา จนปัจจุบันและอนาคตนั้นจะเป็นไปอยู่เช่นนี้ มาสิ้นสุดตรงที่ใจได้หายสงสัยกับสิ่งที่เป็นเหล่านั้น แยกกันออกได้ โดยความไม่มีเสียดายอะไร ตามหลักธรรม คือปัญญา และรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติที่ไปเกี่ยวข้องกับโลก ว่าคือใจนี้เท่านั้น เป็นตัวของโลกอันแท้จริง เป็นผู้หลงโลกอันแท้จริงด้วย เมื่อรู้อย่างเต็มที่แล้วก็กลายเป็นธรรมขึ้นเรียกว่ารู้ธรรมอย่างสมบูรณ์ จะไม่รู้ 84,000 พระธรรมขันธ์เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าก็ตาม แต่ก็จัดว่ารู้ธรรมแบบ สมบูรณ์ในหลักธรรมชาติของตน ดังสาวกทั้งหลายได้รู้ตามพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าสาวกอรหันต์ ท่านเหล่านี้ชื่อว่าท่านรู้ธรรมโดยสมบูรณ์ในหลักธรรมชาติของท่าน ส่วนปลีกย่อยที่จะรู้กว้างขวางมากมายไปที่ไหนนั้น ตามแต่นิสัยวาสนาของคนเราไม่เหมือนกัน ย่อมมีเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกันและกว้างแคบต่างกัน อันนั้นพระพุทธเจ้าไม่ถือเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญอะไรมากนะ ยิ่งกว่าความรู้ ธรรมในหลักธรรมชาติ รู้ตนโดยรอบคอบ รู้โลกโดยรอบคอบรู้ธรรมโดยรอบคอบ บริสุทธิ์หมดจดอยู่ที่ใจ เพราะเรียนเรื่องของใจจบ นี่แหละเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เรื่องของใจนี้เป็นเรื่องมากมายก่ายกองสลับซับซ้อน จึงควรเรียนให้จบ ถ้าเรียนเรื่องของใจจบแล้วจะไม่มีสิ่งใดมาทำการก่อกวนให้ ได้รับความ เดือดร้อนวุ่นวายหรือความเพลิดเพลินฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา เพราะสิ่งเหล่านี้เป็น <coughs> สิ่งที่แฝง ไม่ใช่เป็นสิ่งดั้งเดิมและเป็นหลักธรรมชาติจึงมีความเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้ นี่เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรียนนี้จบแล้วอยู่ที่ไหนก็สบาย เรื่องภพเรื่องชาติ ต่างคนต่างสัตว์ ต่างเกิดมาตายด้วยกันเกิดมาตายไปด้วยกัน จนนับไม่ถ้วนก็คือเรื่องของใจ พอผ่านมาแล้วอย่าง ชาตินี้ ไปปรากฏตัวในชาติหน้าก็ลืมชาตินี้เสีย แล้วเข้าใจว่าตนไม่เคยเกิด เกิดชาติไหนตายในชาตินั้น ตนเองยังไม่สามารถจะทราบได้ ในการเกิดการตายของตน จึงเป็นเหตุให้เกิดความสงสัยไปในแง่ต่างๆเช่น สงสัยว่าตายแล้วไม่ได้เกิดบ้าง หรือตายแล้วสูญอะไรทำนองนี้ นี่เป็นเรื่องความหลงเรื่องของตัวเท่านั้น จึงเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่โตมากเรื่องของจิตหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่สอนลงทุกบททุกบาทสอนให้รู้เรื่องของตัวเอง สอนให้รู้เรื่องของใจที่เป็นเจ้ามายาเป็นนักท่องเที่ยว เกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดสายไม่มีจบสิ้นลงได้ว่าเงื่อนต้นต้นเงื่อนปลายอยู่ที่ไหนก็คือเรื่องของจิตเพราะจิตไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายมีแต่ความรู้เท่านั้น แต่ความรู้ของจิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเสมอ ดังที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ ความรู้อันแท้จริงนั้นมีความรู้อันเดียวเท่านั้นแต่อาการของที่เกิดขึ้นจาก หลักอันดั้งเดิมคือใจนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่มาเกี่ยวข้อง สิ่งไหนมาเกี่ยวข้องมีลักษณะยังไง ดีชั่ว ตลอดถึงสีสันวรรณะ มีลักษณะอาการอย่างไร จิตจะต้องแปรสภาพไปตามอาการนั้นๆไม่มีสิ้นสุด จิตจึง จัดว่ามีเรื่องมาก ไม่มีวิชา บทใด แขนกใด และผู้ใด จะสามารถนำเข้ามาแก้ไขจิตใจให้รู้เรื่องของตนโดยสมบูรณ์ได้เหมือนอย่างหลักวิชาของพระพุทธเจ้าที่รู้ที่เห็นมา นี่เป็นวิชาที่เยี่ยมยอด สามารถปลดเปลื้องหรือรู้เรื่องของตัวเองได้อย่างชัดเจนดังพระพุทธเจ้าของเรา เป็นต้น ได้ทรงรู้เห็นตลอดสายในความเป็นมาของพระองค์โดยไม่มีข้อสงสัย จึงได้นำวิชา ที่สมบูรณ์แบบ ออกมาจากคำที่ว่าสวากขาตธรรมนี้มาสอนโลก และเป็นวิชาที่แน่นอน ไว้ใจได้ ถ้าผู้ปฏิบัตินำหลักวิชาที่พระองค์ท่านสอนนี้ไปประพฤติปฏิบัติแก้ไขตนเองแล้วจะเห็นเรื่องของตนเป็นชั้นๆไป จนสามารถรู้เรื่องของตนได้โดยรอบคอบ สิ้นสุด ในเรื่องของตน โดยไม่มีทางจะสงสัยต่อไป การเรียนเรื่องของตัวเองนี้จึงรู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่โตอย่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย โดยเห็นสิ่งอื่นว่าเป็นเรื่องจำเป็นมากกว่าจะรู้เรื่องของตัว ถ้าเรายังไม่รู้เรื่องของตัว ในแง่ใด หรือรู้เรื่องของตัวโดยสมบูรณ์อยู่ตราบใด เรื่องของจิตนี้จะต้องแสดงความหิวโหยอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดไป เพราะไม่ทราบ เรื่องต้นเหตุว่าใครเป็นผู้อยากรู้ใครเป็นผู้อยากเห็น ใครเป็นผู้เกิดผู้แก่เจ็บตายใครเป็นผู้ได้รับความทุกข์ความลำบากมาตลอดสายนี้คือใคร ไม่ทราบต้นเหตุ การเรียนธรรมะจึงเรียนเข้ามาหาต้นเหตุคือใจ ถ้าจะพูดถึงสัจธรรมก็คือเรื่องของใจเป็นผู้แสดงสัจธรรมออกมาอย่างเปิดเผยเช่นเกิด ก็ออกมาจากใจถ้าใจไม่มีสัจธรรมจะหาที่ไหนไม่ได้ ต่างอันต่างจริงอยู่ตามธรรมดาเราจะเรียกเขาว่าเป็นสัจจะหรือไม่เป็นสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นปัญหา สำคัญที่ตัวใจเนี่ย เป็นตัวสัจธรรม แต่ไม่รู้เรื่องของตัว นี่เท่านั้น จึงทำให้ได้รับความทุกข์ความลำบาก ไม่มีจบจริง และไม่ว่าใจของผู้ใด ก็ต้องเป็นทำนองเดียวกัน และไม่มียาขนานใดมาแก้ นอกจาก หลักธรรมของพระพุทธเจ้านี้เท่านั้น ฉะนั้นโปรดให้ ทุกๆท่าน ได้พิสูจน์ เรื่องโลกเรื่องธรรม เรื่องกิเลสตัณหาอาสวะ เรื่องเกิดเรื่องตาย ซึ่งแสดงอยู่กับตัวนี้ให้เห็นชัด จะกำจัดความสงสัย หรือฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม โดยมีความอยากเป็นเครื่องผลักดัน อยู่ตลอดเวลานั้น ได้เป็นลำดับลำดับ จนสามารถถอดถอนความอยาก ที่เป็นเครื่องผลักดันนั้นออกได้ใจจะหมดความอยาก คนเราถ้าหมดความอยากแล้วก็สบาย แม้แต่หิวข้าวก็ไม่สะดวก เป็นความทุกข์หิวมากเท่าไรก็ยิ่งเป็นทุกข์มาก ถ้ารับทานให้อิ่มน้ำสำราญเสียแล้วความอยากก็หายไปเราก็สบาย แต่อันนั้นมันเป็นขึ้นเป็นบางครั้งบางการ แต่ความอยากของจิตนี้รู้สึกจะมีอยู่ตลอดเวลา ไม่เลือกการสถานที่ เวลาไหนเป็นอยู่เช่นนั้น มีความหิวโหยอยู่กับด้วยอารมณ์ อารมณ์โดยมาก ที่จิตมีความหิวโหย ต้องการนั้นเป็นอารมณ์ที่เจือไปด้วยยาพิษทั้งนั้น จึงไม่สามารถที่จะระงับ ดับจิตตัวอยากนั้นให้หายอยากไปได้ นอกจากหลักธรรมเท่านั้นจะเป็นเครื่องแก้ไข เมื่อแก้ไขความอยากไปมากเท่าไหร่รสชาติคือความอิ่มพอก็แสดงขึ้นมาเป็นระยะระยะ เมื่อชำระความอยากให้หมดโดยสิ้นเชิงแล้วไม่ว่าอยากส่วน ประเภทไหน ใจก็หมดความอยากนั่นแหละชื่อว่าเป็นผู้มีความสุขอย่างเต็มที่ ไม่มีสิ่งมากวนใจ ท่านผู้ใดสนใจ ไม่หนีหลัก จากคำว่า ตนหรือใจแล้ว ท่านผู้นั้นจะมีจุดหมายปลายทาง เป็นที่สมหวัง คำว่าความเพียรเคยได้อธิบายให้ทราบกันมาทุกระยะ เพียรอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด จัดว่าเป็นความเพียรทั้งนั้น โปรดให้อยู่กับความเพียร เพียรเพื่อละ เพียรเพื่อ